สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็เผาหญ้าเผายูงคือเก่าครับ ไปเถอะ เป็นหม่องปลูกผักครับ มันฮกครับพี่น้อง เผาหญ้าเผาหยังออกให้มันแปนครับพี่น้องเอ้ย พอได้ปลูกผักปลูกหญ้าครับพี่น้อง เข้างานกลางคืนพี่น้อง อยู่เหงาๆ ครับ หาเวียกเฮ็ดครับพี่น้องเอ้ย เผาออกกะแปนครับพี่น้อง ก็ปลอดภัยแก่เฮาพร้อมครับ ซุมสัตว์มีพิษก็สิบ่ได้มาพึ่งพาอาศัยครับ เฮาก็จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าพร้อมพี่น้อง นี่ทางใต้ก็เป็นสระน้ำครับพี่น้อง สระที่เลี้ยงปลาครับพี่น้อง ขนาดจะบ่เห็นดอกมันเกิดขึ้นครับ อยู่แล้วก็แปนดีครับพี่น้อง เฮาก็อยู่แบบสบายใจ บ่ได้ระแวงเรื่องซุมมีพิษมีภัยสิ มันขี้เข็บแมงงอด งูเงี้ยวเกี่ยวคอสิมาครับ ว่าจะมาปลูกผักนะครับ ปลูกบักน้ำครับ อยู่แถวนี้ครับ ปลูกบักน้ำ ปลูกกระโตนครับ อยู่หน้างานระยองห้วยโป่งครับพี่น้องเอ้ย